ภาพนี้อาจจะดูสวยงาม แต่จริงๆแล้วมันคือฉากการเสียชีวิตจากบทละครแนวโศกนาฏกรรมชื่อดังแฮมเล็ตที่ถูกเขียนขึ้นโดยวิลเลียมเชคสเปียร์ โดยเป็นฉากที่ Ophelia ร้องเพลงเบาๆระหว่างลอยไปกับสายน้ำก่อนที่เธอจะจมหายไป และนี่คือภาพ Ophelia ผลงานของจอห์นเอเวอเรตต์มิลเลย์ศิลปินจากกลุ่ม Pre-Raphaelite Brotherhood กลุ่มศิลปินหัวกบฏจากอังกฤษที่อยากจะปฏิเสธศิลปะแบบเก่า โดยภาพนี้ถูกวาดขึ้นในช่วงปี 1851 ถึงปี 1852 โอเค เราจะย้อนกลับไปซะหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นกับ Ophelia Ophelia เป็นลูกสาวของโพโลเนียส ขุนนางในราชสำนักของเดนมาร์ก แต่เธอได้ไปมีความสัมพันธ์กับแฮมเล็ต เจ้าชายแห่งเดนมาร์ก แต่ว่าพ่ออย่างโพโลเนียสไม่เห็นด้วยเพราะมองว่าแฮมเล็ตอาจจะไม่ได้จริงจังกับลูกสาวตัวเอง จุดเปลี่ยนของชีวิต Ophelia ก็คือช่วงที่แฮมเล็ตแสร้งทำเป็นเสียสติ เพื่อสืบหาความจริงเรื่องการสังหารกษัตริย์ หรือคือพ่อของเขาเอง โดยในกระบวนการนี้แฮมเล็ตเริ่มพูดและทำร้ายจิตใจ Ophelia เพื่อทำให้เธอเชื่อว่าเขาบ้า และต่อมาตัวโพโลนิอัสผู้เป็นพ่อของ Ophelia ได้ถูกแฮมเล็ตสังหารโดยบังเอิญขณะที่ซ่อนอยู่หลังผ้าม่าน หลังการตายของผู้เป็นพ่อและความรักที่พังทลายลง Ophelia เสียสติ เธอร้องเพลงเศร้าๆพูดจาเลื่อนลอย แจกดอกไม้ที่มีความหมายเชิงสัญลักษณ์ เปรียบเหมือนเธอสาปแช่งคนรอบตัว สุดท้ายเธอออกไปริมแม่น้ำร้องเพลงและล้มลงไป เสื้อผ้าที่พองทำให้เธอลอยอยู่ได้ชั่วครู่ ก่อนจะจมและเสียชีวิตลงในที่สุด ในภาพมือที่แบออก เหมือนการยอมจำนนให้โชคชะตานำพาไป ดอกไม้ทุกดอกที่ล้อมรอบตัวเธอนั้นก็มีความหมาย เดซี่นั่นหมายถึงความบริสุทธิ์ ป๊อปปี้นั่นหมายถึงความตาย ไวโอเลตนั่นหมายถึงความซื่อสัตย์ มิลเลย์ไม่ได้วาดดอกไม้ขึ้นมาเฉยๆ แต่ใช้มันบอกเรื่องราวแทนคำพูด เรื่องราวเบื้องหลังในการวาดภาพนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กัน เพราะตัวนางแบบอย่างอลิซาเบธ ซิดดอลต้องนอนในอ่างน้ำจริงๆนานหลายชั่วโมงเพื่อให้ภาพออกมาสมจริง จนเธอนั้นป่วยจนเกือบเอาชีวิตไม่รอด ภาพนี้เลยไม่ใช่แค่การตีความของบทละคร แต่มันคือการผสมทั้งวรรณกรรมของเชคสเปียร์ อุดมการณ์ของกลุ่ม Pre-Raphaelite และการเสียสละของนางแบบ สุดท้ายนี้แล้วนั้นคุณมองเห็นภาพนี้เป็นแค่หญิงสาวลอยตัวในน้ำ หรือเห็นความงามที่ถูกสร้างขึ้นด้วยความเจ็บปวด